ลี้ยงพี่น้องแม่ลูกลูกแมงสองตัวเนาะ
ลูกสองตัวน่ะ
ลูกตัวหนึ่ง แม่นี่เราห้องเท่าไหร่พอ
34,000
34,000โอ้ไปแล้ว เท่าไหร่พอนะ เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท
ซื้อไปแล้ว เอา งัวเลี้ยงนะพี่น้องตัวนี้30,000เท่าไหร่ก่อน
34,000
34,000ลูกนี่ ห้องไว้ลูกแจ่มเลยพี่น้องครับ 34,000 34,000แล้วลูกผูตัวนั้นล่ะพอ
ตัวนั้นก็ราคาเดียว 34,000คือกัน
ซ้ำกันโอ้ยนมบักใหญ่เลยพี่น้องเลี้ยงลูกดีได้แบบนี้34,000ซ้ำกันนะ แม่ลูกผู้ใดมองหาไปเลี้ยงไว้ช่วงนี้ครับต่อกันเอาพี่น้องครับสองตัวนี่สองโคม
ดี
โอ้ตัวเดินจำไม่นอนตัวนี้อายุจะขวบแล้วนี่อายุเรา
3 เดือน
3 เดือนแล้วแม่นี่กัน
คือกัน
อะไรกันเนาะ
ราคา
ซ้ำกัน
ออก พ่วงได้3 เดือนทุกตัว
โอ้ยเนาะ สุดยอดเลยนี่แม่เฟรมบักใหญ่แม่นี่สูงเมตร40กับ50เลยพี่น้องตัวนั้น ตัวนี้140กว่า ครับเบิ่งเอาเบิ่ง แข้งขาเอา โอ้ยไล่หูตัวนี้เนาะพอใส่เบอร์มาก่อนเร็วโทรศัพท์พอ
นี่ 098
098
424
424
5961
9961งัวพอเทียบครับ บ้านยังก็พอลืมแล้วไป
บ้านทับสร้างเฮาเนี่ย
ทับสร้างเนาะ หาไปเลี้ยงตัวนี้พี่น้องราคา34ต่อกันเอา
ราคาเปิดราคาไว้
เปิดไปซื้อได้พี่น้องครับ มองอย่างไรก็มองขายแท้ก็มันก็สิลดให้อยู่ดอก มองขายแท้แล้วก็ลดให้อยู่ เอียงแล้วนะ ไปขายไป ย่างเข้าไปข้างในสิพี่น้อง โทรหาเจ้าของง่วยนะอย่าโทรหาเจ้าของช่องพี่น้อง เอา เข้ามาข้างในล่ะ กลางสนาม ใส่เอ้าโอ้ยหวัดดีหวัดดีหัวหน้าเอ้ยเอา มาจากโตแล้ววันนี้มาขายหรือมาซื้อ
ตัวเดียว
ใส่มาอีกบางสิลงโฆษณาให้ นี่ ลงให้แน่ พูดนะเจ้าของอยู่พุ่น ห้องมาเท่าไรตัวนี้
20,000น้อย
20,000หน่อยๆอ่านเป็นเนื้อป่ะ
ครับแล้วแต่กี่ขึ้น
โอ้20,000หน่อยๆตีเป็นเนื้อใช่แล้วตัวนี้
รถ
รถก็น่าว่าหรือ ว่าแต่มีคนซื้อ
ว่าจะมีคนสื่อเนาะ เอ๊ะมือนี่คือสมอยสมอยวะ ผมก็ว่ามันสมอยเนี่ย
อืดแห้ง
ไอ้บ่จากลูกใหม่
เอา จับง้อดีๆบางทีละจับแล้วว่าจะง้อเจ้าของถือดีๆเบิ่งเพื่อได้ขายนั่นได้สิลงให้ทั้ง นี่ครับพี่น้องครับ สิฝากยังก็บอกพี่น้องเนี่ยเอา ฝากยังไงเนี่ยเอา
ก็ซื้อได้รถโทษกันแท้
ฮะ ว่ายังไงมาเบิ่ง
บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นเอางัวมาขายตัวหนึ่งครับ คันขายไปไหนเสียเอากลับบ้านคือเก่าบ่เอาไปเลี้ยงบ่ ผมว่าเด็กขายอยู่ดอกพี่น้องครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
มีผู้ซื้อก็ขายอยู่แล้ว
เออเอา
ก็เลื่อนแสนในอาจารย์สมัยนั้น
20,000เท่าไหร่นี่ตัวนี้เอาต่ออีหลี
มันสองจ้ามันจะกว้าง
ว่าจะมีคนโทรมาหาเนาะ ใส่เบอร์มาที่ล่ะโทรศัพท์ จำได้บ่ล่ะแน่ นี่เบอร์เพิ่นเด้อ 0840732555 53 โตเบิ่งเอาพี่น้องโทรมาหา
ซับโต
53 โตโอ้เรียกดีได้นี่ เออเอาโทรมาพี่น้องครับ20,000เท่าไหร่
22,000
22,000เอาโทรมาโทรมา พี่น้องครับงวด
ไว้นะเว้ย
ตัวละ22,000
เนี่ย
เป็นหยังล่ะพอมันเป็นหยังตอนนั้นมันคือหยังไงคนไปน่ะ มวนกับหมู
ขายแม่นไป
ไปพี่น้องมักตัวใดโทรมาเด้อพี่น้อง เอ๊ะเสื้อสายมาคือเงียบๆเนี่ย
ไปล่ะ
คือเงียบๆบ่
มาตรงนัดไหน
บ่แม่นมันคือเงียบๆมื้อนี้
โอ้ยบ่มีผู้ซื้อเด้อ
เออแปลก
แล้วก็ได้ขายตัวนี้อยู่
ๆคือไข่ลูกไม้เพิ่นว่าซั่น เท่าไรพอตัวนี้
ตัวนี้
พอสนอง 15,000
อืม
หมื่นกับ500
แม่น
คือจังหมู่บ้านคือจังคึกคักอยู่หรือมันซื้อเต็มรถมันล่ะวะ บ่เข้าใจเด้อตัวนี้
ขายบ่หมด
ฮะ
ขายบ่หมด
<laughs> หรือว่างัวหลาย งัวหลายก็คนซื้อบ่หรือไหนเนาะ
มาแต่ว่า
ผมมาแต่บ้านผมเบิ่งรอบนึงแล้วเลิกงานหน้าผมก็แวะมาเบิ่งรอบนึง ผมก็ถ่ายอยู่บ้านคลิปนึงก็กลับบ้านเลย ทำไมมื้อวานคือจังคือๆพี่น้องคือจังเป็นสมอยสมอยไซเบอร์มาพอ
ตัวนี้ก็ได้เขาถามหาอยู่
ไซเบอร์มา
เอ้าเบอร์ก็081
ศูนย์ ครับ
062
ครับ
7579
7579พ่อสนองตัวนี้15,000เอ้า
เอาดีบ่
แห้งแต่สวยออกมาคือยังเงียบๆว่ะทีนี้
มีผู้ซื้อ
โอ้มาสร้างเป็นว่ะทีนี้พี่น้องครับ
หน่อย
เงินหน่อยตัวนี้22,000เด้อทีมงานน้องหมีบ้านเฮาน้องหมีนี่สั่งปีเหรอ น้องหมี
รอน้องหมีเหรออยู่ตรง
โอ้
บ้านใหญ่ไปไหม
<laughs> เออเอาพี่น้อง22,000โทรเอากี่ ไปยางขามายางขามา ว้า คือจังสมอยสมอยลงมาที่นี่พี่น้องครับบ่หันคือจังคือๆอยู่เด้ คือๆอยู่บ่หันน่ะ เอาก็บ่ว่ากันเอาเบิ่งงัวงามงัวเลี้ยงแล้วว่าที่นี่สองโตนี่ มื้อนี้มันออกแปลกๆว่ะพี่น้อง
เพิ่นห้อง6,700บ่
แปลกๆมื้อนี้
6,700
มันบ่คือทุกๆนัด มันเงียบๆได้มื้อนี้พี่น้องผมเบิ่งแล้ว
เอา6,500ไปขายเลย ก็แกซื้อไปเลย
ใช้ตัวใด6,500
แกเพชรบุรี
6,500 16,000บ่6,500ซื่อๆ
ปัญหาซื้อ ตัวผู้เนาะ
มันขาดทุนเขาเจ้าหน่อย
เออ สมอยสมอยอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
สมอยสมอย
ตัวนี้ของไผแล้วนี่โค้งตัวนี้เท่าใด
ของผมเขาเจ้าหน่อย ตัวนี้12,000ครับเดี๋ยว
12,000แยกลูกที่ไหนเรียกลูกมัน
ห้องแม่นแม่นเขาแยก
แยกลูกมันไปเหลือแม่มัน
เหลือแม่มันอยู่
เหลือ12,000แม่เออแม่เราก็โอเคอยู่เลยพี่น้องแม่มีลูกมาจากตัววันนี้วะ บังหลายบังอยู่ ลูกจักตัวแล้วพ่อเนี่ยตัวนี้ลูกแล้วมาจากตัวแล้วนี่
ลูกซี่แหละครับตะเกีย
สี่เออมันมีสี่บังเด้อ มีอายุ ลูกสี่ตัวเบิ่งเขาง่ายพี่น้อง สองฝั่งนะ12,000ไอ้เรียกโทรศัพท์มาก่อนเร็วโทรศัพท์มา
บ่มีโทรศัพท์เลย
บ่มีเนาะบ้านใดวังหิน วังหินบ่ อุทุมพรบ่ เป็นสมอยสมอยอย่างไรมื้อนี้เนาะบ่ เงียบๆนี่เนาะแม่นบ่
แม่นครับตะเกียแม่น
เงียบๆเออแปลกมานัดนี้
ขายบ่ค่อยคึกคักปานใดครับ
โอ้เหลืองเดือลายอยู่พี่น้องบ่นะ ง่วงยังเดือลายอยู่เลยพี่น้องครับ เป็นงัวเลี้ยงมาทีสองตัว สองตัวงัวเลี้ยงสาวน้อยๆไผเรานี่ ของไผสาวน้อยนี่ของไผสาวน้อยนี่ของไผสาวน้อยนี่ ของไผสาวน้อยนี่ ของพ่อใหญ่ไว้นี่สองตัวนี่สาวน้อยนี่ของไผบ่นี่ ของบ่อยู่เด้อพี่น้องไว้ถามให้เด้อ คักบ่เบิ่งบัดทีนี้ ล้นสนามเลยพี่น้องครับเงียบปิดเลยบัดทีนี้ หรือว่ามันบ่ทันสายบ่วะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันเด้อพี่น้องมาเบิ่งทางฝั่งพี่ก่อน เดี๋ยวก่อนที่เขาถ่ายสนามมาทีนี้ โอ้หัวหลุนตัวนี้เว้ยงามเว้ย ก็ได้ตัวนี้หัวหลุนหลุนนี่
ฮะ
ถ่ายคุณถ่ายไปยังคนถ่ายที่
มันยังเพราะว่ามันนั่นงัวเขาผมบ่ทันฮู้อันนี้อัน้
โอ
แกไม่เขานี่น่ะแต่ว่าน้ำหาเจ้าของมันเห็นเนาะผมโอ้ย
คือตัวนี้คืออยู่จำอยู่ ยังมายังมา
โอ้โชคดีประมาณนะโชคดีมื้อนี่
เออแปลกๆสมอย
ครับประมาณโชคดีขายสมบูรณ์เนี่ยโชคดีนี่ผู้จัดการพอโรงพยาบาลมาขายง่วนี่
ผม เออตัวนี้งามอยู่เอา บ่สมอยไทย
อนุญาตเลยอนุญาตแล้ว
บ่ไทย
อนุญาตแล้วโชคดีเว้ย
ห้องเท่าใดลูกพี่ตัวนี้
เศร้าหาเศร้าหา
25,000ว่าเล่เด้อพี่น้องมันสิห้องมัดมือสิเนาะ ผมหนีมาจากฟังคุณตัวนึงเลยห้องอยู่ตั้งแต่มาตั้งแต่ต้องเศร้าอยู่ เล่น้อยตัวนั้น25,000ตัวนี้ วัวเลี้ยงพี่น้องครับ วัวเลี้ยง เล่ตัวนั้นตัวแม่อังกัดตัวนั้นเนาะ ยังกัดเนาะ พูนตัวนึงห้องอยู่พูน ตัวนี้25,000มีตัวเดียวบ่พอตัวเดียวนี่บ่ เอา แต่แปลกว่างัวบ้ามันบ่ห้อง บ้ามันบ่ห้อง ใช่เราเล่นี่สีห้องกับแก้งกันห้องดีๆ25,000เบิ่งกันฟังปีก่อน ตัวแม่เลยพี่น้อง เอาเบิ่งเอามีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ผมเนี่ย
085
085
41
เอาไหมเอาไหม
3350
เอาไหมเอาไหม
0854103350
ครับผม โอ้อีพอไอ้ห้อง เล่ตัวนี้ก็ก้ามอยู่หลังเป็นกระดานเลยไอ้อังกัดตัวนี้ กระดาน บ่อยู่เจ้าของจะไปจังได นี่อ่านเป็นเนื้อไป
ทางหอกระจายข้าวตรงขามกันน่ะ ทุกโตทุกเบอร์ไปรับเอา เจ้าของรถทุกคันเด้อ อย่าไปจอดตรงข้างโค้ง
ฮะของหัวไทยเหรอเว้ย
ข้างของข้างไทยแหละครับพี่น้องเขาเป็นเจ้าของรถต้องเข้าใจ จะติดจอด เพิ่นมาแจ้งแล้ว เพิ่นว่าจอดห่างๆเขาออก
ไทยขี่กันแล้วตัวนี้
ข้างดำ
ไทยขี่กันไทยขี่กัน
ไปเอา3,000ไป
โอ้ยเห็นเขางอแล้วเสียวไว้ตัวนี้
เจ็บผลมาบ่ทันมั่วเลยผมขาย
ไทยขี่กันครับเจ้าของบ่อยู่ ตัวนั้นงามอยู่พี่น้อง25,000เขาเอาอยู่ เพิ่นเบิ่งกันราคากันอยู่ ไปย่างมา มื้อนี้บ่ผ่านได้พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งราคาแล้วบ่ผ่านเพราะว่า มีแต่งัวแต่คนซื้อบ่มี คนซื้อมันก็ซื้อแต่พองัวเนื้อกันเลย อุ๊ย งัวเนื้อ งามอยู่ผมเห็นแต่ต้นแล้วเนอะ ตัวนี้งามอยู่ได้ตัวนี้เขาเอาอยู่เด้ เจ้าของบ่อยู่แล้วพี่น้องตัวนี้ผมเห็นผมเขามารอบสองแล้ว ถามเบิ่งถามเบิ่ง เอิ้นเบิ่งเอิ้นเบิ่ง ฮะ ตัวนี้ก็ประมาณหมื่น ไปโผล่มาหน่อยหนึงเนาะ ประมาณหมื่นกว่าๆฮะ
12,500เพิ่นน่ะ
ฮะ นั่นล่ะ ดึงขนตามันบ่ให้มันดื้อเนาะ 12,500เพิ่นว่าเอ้าเจ้าของบ่อยู่ครับ ต้นเมื่อกี้พ่อเอาอยู่พี่น้องแต่ว่าคนของมาอยู่เด้อผมสิไปส่งงัวลูก งัวไอ้เบิ่มเด้อครับ
ตัวนี้ไม่รู้ต้องหาตัวนี้ไม่สาว
อ๋อต้นลูกต้นนั้นบ่
เออ
เออ อันนี้มันเป็นแองกัดหรือเป็นเหล่แองกัดเนาะ
กัด
กัดตัวนี้กัดเด้อแม่ลูกลูกผู้ลูกเมีย
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้ลูกยองๆนะ เออ เอาแองกัดห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้โคม
ลูก 3 เดือน
ลูก3 เดือนห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้
16,500
165 16,500 16,500
16,500ในอนาคต แม่ลูกสอง
สอง แล้วต้นนั้นละไอ้
ตัวนี้18,500ครับ
มันเนื้อขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะมันเป็นงูเลี้ยงเกินงูเลี้ยง
ครับผม
18,500
มันติดเกรดตัวนี้มันติดเกรด
โอ้เนื้อหนังดีตัวนี้
นางนี่สีสวย นางหนาปัก
จักเดือนละตัวนี้
14 เดือนครับผม
14 เดือน สูงเมตร40เอ้ย30บวก แข้งขาเรา เหลือ2ตัว ตัวนี้ก็
แม่บอกเลยล่ะ
แน่นปักเลยเนาะ
ฮะ
แน่นปักเลยเนาะเนื้อหนังมาเต็มๆเลย
ครับผม
บุญกกหางเราพี่น้องครับ
หางนี่ไม่ต้องพลาด
สุดยอดเลย ทายเอาพี่น้องครับบ่หลายเบิ่งกกหางบักใหญ่นึงพี่น้องครับแน่นปก ผมล่างเราครับ
นมสีสวย
น มสี ตัวนั้น10ตัวใดก็แม่ลูกตัวนั้น
16,500ครับ
16,500ห่วยเบิ่มได้ครับพี่น้องชุดนี้เหลือเท่านี้บ่ที่
ครับผม
โอ้มานที่
เศรษฐกิจบ่ดี
มานที่มื้อนี้
บ่หมาหรอกครับอ้ายเอ้ย
บ่คือเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
สมอยสมอยเนาะเงียบเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์มาก่อนเลย
082 107
082 107
2192
2192
ครับผม
ไปทวนราคาเบิ่งพี่น้องครับ
ทางสำโรงทาบเฮ้าเหรอครับ
ทวนราคาเบิ่งเด้อตัวนี้พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่
ครับผม 85ครับผม 18,500 16,500แม่ลูก
18,500 16,500
ไป ผมมีหมูตำหนี้หรอก
สุดยอดสุดยอดตัวนี้
นี่นะงัวกลางก็สิบ่อยากซื้อซื้อเป็นเนื้อโลดไข่เนี่ย
หมานละน้อยใส่ตัวใดขายไปเท่าไหร่ ขายไปเรียบร้อย พอซื้อบ่ เท่าใด โอ้ย มาเลยอ้ายเฮาขายแล้วเว้ยหมื่น
นี่ล่ะงัวกลางก็สิบ่อยากซื้อซื้อมามันได้ขาดทุนบัดนั้น
โอ้ยบอกยังไงเลยพี่น้องงามแฮง 14
ซื้อเป็นเนื้อโลดไข่เนี่ย
ขายเรียบร้อย
ขาดหลายได้นี่
ว่าก็บ่ได้ไปขายไปการมาไปเลี้ยงไว้ก่อนเลยเด้
14,000ยังงามเลยพี่น้องซื้อขายกันเรียบร้อย
ลางัวกลางเลย
ตัวนี้โค้งมันดีเนาะมันใหญ่เลยนี่ใหญ่โค้งมันใหญ่ มันเคยมีลูกมาตัวหนึ่งที่นี่ เนาะ
ลูกตัวหนึ่งแต่ของเก่าเราซื้อ
ลูกตัวหนึ่ง
แต่ของเก่าเราซื้อมา40,000หมดเลย เออตั้งแต่มันน้อยๆสาวอ่ะนะ
เบิ้งยังเบิ้งเขาพี่น้องบังหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเคยมีลูกมาตัวหนึ่งนี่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 
ได้